สวัสดีเจ้า พบกับกวางปาแอ่วเจ้า วันนี้คนนักคนหลายเนาะ ตอนนี้กวางปาแม่มาแอ่วกับแม่ มาแอ่วงาน Charming Chiang Mai Flower Festival ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาแล้วเนาะ แต่เรากำลังมาวันนี้ แต่มีถึงวันไหน
วันที่ 2
ก็
วันที่ 2
แต่เหมือนว่าจะมีไปจนถึงต้นปีไปเลยนะเนาะ วันนี้กวางมาก็เป็นวันที่ 29 ธันวาละ
ถึงวันที่ 1 เห็นแล้วเห็นป้ายแล้ว
ไปหรือยัง ไหน
ถึงวันที่ 1
งานมีตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาถึงวันที่ 1 มกราซึ่งก็เป็นวันเขาดาวน์เนาะ
มกรา
ก็กวางมานี่ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆ เป็นช่วงวันหยุดท้ายๆของเทศกาลขึ้นปีใหม่เนาะ ก็เลยปาแม่มาแอ่วดีกว่า เพราะว่าเห็นหลายๆคนมาถ่ายรูปมาเช็คอินก็เห็นว่าสวยดี ก็เลยอยากตามมาดูของจริง เพราะว่าปีนี้ก็จะจัดยิ่งใหญ่กว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าก่อนๆหน้านี้กวางก็ได้มาถ่ายเหมือนกัน ซึ่งคนเยอะแยะมาก คนละลานตา แล้วก็กลางวันก็อาจจะร้อนหน่อย แต่กลางคืนก็จะมีเป็นแสงไฟ แสงไฟแบบอลังการมาก ดูคนแบบล้นหลาม เต็มมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเนาะ
เสี้ยนฝรั่ง
อันนี้ต้นเสี้ยนฝรั่ง ก็จะเป็นไฟประดับประดา เยอะมาก ซึ่งเมื่อกี้ที่เรามานี่จะมีเขาแสดงน้ำพุเต้นระบำ แล้วก็จะมีทั้งจุดพลุโตยเนาะ จุดพลุเยอะแยะ แต่ว่าจะมีแสดงอีกรอบช่วง 3 ทุ่ม ตอนนี้เวลากำลังประมาณ 2 ทุ่ม 20 นาที เดี๋ยวเดินไปเดินมาอาจจะทันได้เห็นอยู่ ลองไปดูไฟข้างหน้า ไปดูไฟตั้งหน้า อันนี้อยู่ในธีมคริสต์มาสเนี่ยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบบไฟเป็นปราสาท มีบันไดให้ไปถ่ายรูป ถ้าจะสวยก็ต้องมามีคน <laughs>
ก็เป็นไปไม่ได้
ขึ้นไปคือสูงที่สุดแล้วก็เข้าไปถ่าย แต่ก็คงจะยากแล้วแหละ เอาบรรยากาศรวมๆดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้ตอนเดินมาข้างหน้านี่มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ขอพาย้อนไปกลับมา เพราะเมื่อกี้กวางเดินผ่านมาเนาะ ร้านอาหารเยอะขนาดเลย แล้วก็มีร้านให้นั่งกินเนาะกว้างขวาง ที่จอดรถก็เหมือนว่ารถจะหนักแต่ก็จอดพอแล้วก็กว้างขวางอยู่ ส่วนข้างในก็ยังมีที่วงที่ว่างคือมาจอดรถใกล้ๆได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> จอดข้างหลังแล้วก็เดินมาเนาะ ค่อยๆเดินค่อยๆมากัน ก็จะมีบันไดให้ถ่ายรูป อันนี้ไข่แบบมีลูกเล็กเด็กแดงเอามาล่นเล่นเนาะ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนี่ก็อาจจะดีหน่อย แต่ค่ำมานี่คนก็จะเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้กวางก็พักช่วงไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้วก็กับสายรุ้งเนาะ แต่ข้างหลังก็สวยงาม จะเป็นเหมือนดอกกุหลาบ แล้วก็มีแบบมีหนามด้วยนะ มีดอกกุหลาบแล้วก็เป็นทุ่งสวยงามเลย แต่ว่ากวางเดินลัดมาข้างหลังแล้ว แล้วก็จะมีเป็น มันมีหลายจุดมากเลย แต่กลางคืนเนี่ยก็จะเน้นเป็นไฟ ถ่ายรูปกับไฟ แต่กลางวันก็จะเห็นความสวยงามของมวลดอกไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอลลูน แล้วก็ที่ว่าเป็นไฮไลท์ก็คือนั่นน่ะ คือต้นไม้ต้นไทรอะ
อวตาร
เขาว่าเหมือนแบบต้นไม้ในอวตาร เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกัน แต่คนนักขนาดเลย คนจะไปรุมกันตรงที่ต้นไม้นี่แหละ คนเยอะเนาะ คนถ่ายรูปก็จะเยอะเหมือนกัน ก็ส่วนมากมาก็จะมาถ่ายรูปกันนี่แหละ ทุ่งกุหลาบมันก็สวย นี่ดูบอลลูนใกล้ๆ ต้นบอลลูนใกล้ๆก็จะแบบสวยเนาะ ในความดอกกุหลาบมันจะมีแบบเหมือนเขาใช้เป็นผ้าแก้วอะเนาะ เป็นแบบกระดาษแก้วๆอะ มันจะได้แบบสะท้อนไฟแล้วก็มีความวาว นี่คือกุหลาบ ก็นี่คือต้นไทรก่อ
ต้นโพแล้วต้นโพ
ต้นโพมันเนาะ แล้วก็เขาก็ทำเป็นรากไทรตรงนี้ แล้วขอถ่ายรูปกับแม่ ตรงนี้ก็เหมือนแบบจุดเช็คอินใหญ่เนาะ คืออลังการมาก ตอนที่เราจอดรถอยู่ข้างหลังก็จะเห็นต้นเนี่ยชัดเจนเลย เป็นต้นสีขาวๆชัดเจนเป็นรากไทรเนาะแม่ เขายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แหละ ก็จะได้เห็นทั้งต้น เพราะว่าถ้าเรายืนใกล้มันก็จะไม่ได้เห็นทั้งต้น มายืนเนี่ย เมื่อกี้กวางก็ถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นอวตารไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปหาดอกไม้ดีกว่าเนาะ เพราะส่วนใหญ่นี่ก็คนจะมารุมกันที่จุดแสดงไฟ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ต้นไม้ดอกไม้ดีกว่า เพราะว่าคนจะน้อยกว่า นี่โซนด้านใน ด้านในก็จะเป็นดอก เป็นทุ่งดอกไม้ ดอกมาการเร็ต เมื่อกี้กำลังอู้กับตากล้องดอกสีม่วงๆนี่ดอกอย่างก่อน แล้วก็คุ้นๆชื่อ คือทุ่งดอกมาการเร็ต เป็นสายแบบปลูกเป็นแนวเป็นแนวเป็นสายเข้าไปเลย ใช่ แล้วก็จะเนี่ยเป็นแบบตึงทุ่งเลยนะ จะเข้าไปในตังข้างบนก็จะเป็นรถ
รู้ที่พี่จำได้เขาเคยไว้ตรงที่ม่อนแจ่ม
เหมือนแบบ แล้วก็มันจะมีเหมือนแบกดอกอะแบกดอกอยู่เต็มกระบะรถเลย คนก็เยอะอยู่นะปะแต่ว่าเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินลอด
มันลงกันคนมันน้อยอ่ะ
แต่กลางคืนมาก็ยังเห็นดอกไม้เยอะ แม่ดอกตะล่อม ดอกบานไม่รู้โรย ก็มาไซอีกก็งามก่อนเนาะ กลางคืนมาแสงไฟก็ถึงอยู่นะ ก็ยังเห็นความงามของดอกไม้อยู่ ก็มาต้องมาตากแดดตากแดงมา
ใช่
ถ่ายตอนเที่ยงก็ได้ตอนกลางคืนก็ยังสวย ข้างๆเป็นดอกบานไม่รู้โรยกำเหนือตะกี้แม่วันนี้คือดอกตะล่อม ดอกมะกะเรด ดอกอะไรนะ
อันนั้นดอกอะไรนะ
เทียน ใช่ไหม
ฮะ
ดอกเทียนใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีระหว่างทางก็จะเป็นหย่อมเป็นหย่อมขึ้นไป แล้วก็จะเดินทางมาถึง รถคันนี้ตรงนี้น่าถ่ายเนาะ วิวข้างหลังเห็นพระจันทร์เต็มดวง <laughs> สวยงาม เปิ้นก็แบบมีความอันนี้เนาะเปิ้นเอาแตะไม้ไผ่แบบกั้นมาฮื้อเป็นแบบเป็นเขตเป็นแนวอะเป็นฉากอะ เนาะ เป็นฉากได้อย่างสวยงาม งานนี้มีตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาวันนี้วันที่ 29 ผ่านมากี่วันละ 14 วัน2 สัปดาห์แล้วนะ ดอกไม้ก็ยังสดยังสวยอยู่เลยเนาะ ห้ามนั่ง ตอนนี้กวางก็เลาะ อ๋อเขาก็ห้ามเข้าแต่เขาทำเป็นแนวเฉยๆกวางก็เลาะมาทางด้านหลังรถแล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกทานตะวันเนาะแต่เป็นทานตะวันน้อยอะใช่ทานตะวันเหรอทานตะวันก้านหนึ่งมันดอกเดียวไม่ใช่เหรอแต่นี่ทำไมมันหลายดอก
ทานตะวัน
เหรอ
ใช่ ที่จบเอกคือไล่มานะ
ไม่ใช่ปกติมันขึ้นมามันดอกเดียวไง
มีหลายพัน
อ๋ออันนี้พันดอกน้อยใช่ไหม อ่ะเราก็ไม่เถียง ไปซึ่งงานนี้ก็จัดโดยอบจ.เชียงใหม่ เนาะ ให้เราได้มาถ่ายรูปส่วนมากก็จะจัดกันทุกปี แต่ปีนี้ก็จะไฟเยอะหน่อย
อือฮึ
เนาะแล้วก็ส่วนมากบางครั้งเขาก็จะจัดพร้อมกับงานไม้ดอก
ปีแล้วมาฝนตกเปียก
บางทีเขาก็จัดพร้อมกับงานไม้ดอกที่สวนบวกหาดเนาะ แต่อันนี้คือเขาจัดแยกมาแต่จัดช่วงระยะเวลาที่ยาวขึ้นตรงนี้สวย จะมีทางให้เดินเข้าไปในทุ่ง มะกะเรศ ฝั่งข้างนอกก็ยังมี คอนเสิร์ตเล่นแล้วก็มีของกินของขายเยอะขนาดเลยอาจจะเดินไปดูสักนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ขอเดินดูทุ่งดอกไม้ซึ่งความจริงแล้วนัดกับหลานๆ พี่สาวเนาะนัดกับพี่กอยกับหลานๆยังมาบ่ถึงเตื้อ เอ้ยตรงนี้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 ก็มีคน ยังมาบ่ถึงเตื้อก็เลยว่า เดินถ่ายรูปก่อนดีกว่า นักแล้วเนาะ อันนี้เราเดินมาจนสุดข้างในสุดแล้ว ก็จะมีซุ้ม ประมาณซุ้มอินเดียแดง แต่ก็จะมีคนนั่งประจำแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มอยู่ โดนทุกซุ้มจริงๆ ตอนแรกก็ว่าจะมาถ่ายกับซุ้ม เอาเป็นได้มั้ง เอาไหม แล้วเดินย้อนอันนั้นเขาลุกละลุกละลุกละ <laughs> นี่ก็เดินมาจนถึงสุดทางเดินนี่พอจะถึงรถแล้วแหละ ที่สุดก็จะเป็นนี่แหละดอกมาการ์เรตแล้วก็
เดี๋ยวต่อคิว
มันเขาจะตัดดอกที่มันเหี่ยวไปอ่ะ เขาจะคอยตัดแต่งไปด้วยนะ เพราะว่า จะเห็นรอยตัดข้างบนออก ลอดทางไหนดี กลับทางเดิมไหม
เดิน
หรือว่าย้อนทางนี้ได้
เข้าตรงนี้ไป
ป่ะ บอกทางในหน่อย <laughs> ก็จะมีแบบมันบางงานก็จะอาจจะไม่ค่อยละเอียดถ้าสักแต่ใด เสียบตะปูโผล่มาหน่อย ตะปูจะแบบไม่ค่อยมีหัว อาจจะเตียวเลาะไปข้างหลังเนาะ
ไปตรงที่เมื่อกี้ตรงที่ มัดทุ่งเมื่อกี้
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่
เนาะ เดินเลาะไปเลาะไป หอมดีเนาะ มันต้องปลูกกำนักน้ำถึงจะงามอ่ะเพราะว่าดอกมันนั้นน้อย นี่ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวัน ทานตะวัน ตอนนี้เราก็เก็บโซนข้างหลังไปหมดแล้ว จะมีน้องผมดอก แล้วก็จะเป็นมือที่กำลังกำเชือกนะเนาะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูบนหอคอยแล้วก็ดูภาพมุมสูง แล้วก็ประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวเราจะมาดู ระบำน้ำพุใช่ไหม น้ำพุเต้นระบำนั่นแหละ ประมาณ3 ทุ่ม แต่ข้างนอกตอนนี้ก็ มีคอนเสิร์ต รออยู่ เดินไปเดินมาถ่ายรูปไปมันก็ตึงอัน เวลามันก็จะตึงผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีอันนั้นด้วยนะ สะพานข้าม ทางนั้น ยืนตรงนี้มันเหมือนแบบเป็นทุ่งเลยอะ เนาะ เหมือนยืนแบบยืนอยู่กลางทุ่งเลยเนาะ ทุ่งดอกมะกะเรตอะ แต่ถ้ากลางวันนี่จะแสงจะสดกว่านี้เนาะ
อือฮึ
ที่เราเดิน มาบนตึกบนแคร่ ระหว่างนี้ ถ้าตากล้องยืนจากมุมนู้นถ่ายมามันก็จะมาเป็นทุ่งกว้างเลย ก็จะมีความสวยงาม แล้วก็จะมีคนรอนั่งชิงช้าถ่ายรูปเต็มเลย รอคิวกันไป พี่ก้อยกำลังเตียวจอดรถตรงที่เปิ่นใกล้ๆกับที่เปิ่นขายของกำลังเตียวขึ้นมา ตอนนี้เราก็เป็นภาพมุมสูง เนาะเป็นภาพมุมสูงที่ทำให้เห็นวิวเยอะแยะมากมาย มีที่แน่ๆคือวิวต้นไทรสวยงาม แล้วก็ช่วงเดี๋ยว3 ทุ่มก็จะมีไอ้ น้ำพุเต้นระบำตรงน้ำตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีไฟ แสดง สวยงามหลานๆกำลังเดินเข้ามา ตอนนี้กองก็เดินทั่วไปละ ดู ถ่ายมุมสูงแล้วก็เดินลง จากที่อากาศตอนนี้เมื่อกี้ลงรถมาประมาณ24องศาเนาะ ก็กำลังดีมันหนาวเกินไป 24 องศาก็เหมือนอยู่ในห้องแอร์เบาๆ มาเมื่อคืนนี้โอเคเลย เพราะว่าไฟความสว่างนี่ทั่วถึง เราเดินตรงไฟนี่เกือบทั่วแล้วนะ เหลือตรงโซนปราสาทน่ะ ตรงอุโมงค์แล้วกับปราสาทน่ะ เราไม่ได้ เดินเข้าไปความจริงคือทางเข้าแหละ แต่คนมันนักเราก็เดินเข้าตรงต้นคริสต์มาสแทน ระหว่างนี้ก็ดู หลานๆไปด้วย คนนักเนาะ คนจะไปจุ่มแต่หันนัก ตรงปากทางเข้า แล้วก็เส้นทางระหว่างของกิน ก่อนปิกนี่ต้อง ไปดูของกินไว้ก่อนเนาะ ดูของกินว่ามีอะไรน่าสนใจกันไหม ก็ถ้าใครมาเชียงใหม่ในช่วงหยุดยาวนี้ก็ยังทัน เหลือเวลาอีกกี่วัน วันนี้วันที่29 30 31 1 อีก3วัน กองก็มาสักช่วงท้ายเลย พอดีว่ากำลังว่างช่วงนี้ก็มีโอกาสก็เลยมาดูแสงสีเทศกาลดอกไม้ กี่โมงละ
3 ทุ่มเนี่ยเอาดูก่อนไหม
3 ทุ่มยัง 3 ทุ่มเหรอ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้3 ทุ่มพอดีเดี๋ยวเราจะไปดูอัน น้ำพุเต้นระบำ3 ทุ่มพอดี ไปเราไปจับจองที่นั่ง แล้วเผื่อหลานๆมาก็จะได้ดูน้ำพุด้วยกัน เนาะ เขาอลังการที่สุดในประเทศไทยอีวะ น้ำพุนะ เพราะว่าเมื่อกี้ดูอะ คือแบบไม่ใช่เพียงแค่น้ำพุ แต่มีจุดพลุจริงๆ ตวย ตุ้มตั้มๆ เลยเมื่อกี้ตอนกำลังจอดรถเนาะ เดี๋ยวเราก็ ใกล้ถึงเวลาละ ไปจับจองที่นั่งกันดีกว่า น้ำพุดนตรีประกอบมีเดียซิงเกิลใหญ่
และสำหรับรอบการแสดงน้ำพุดนตรีค่ะ
และสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะขออนุญาตนำพาทุกท่านไปรับชมการแสดงสีสันแห่งน้ำพุดนตรี Wonder Fountain Music Laser Show รังสรรค์ความยิ่งใหญ่โดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเสียงปรบมือและไปพบกับการแสดงสีสันแห่งน้ำพุดนตรีค่ะ
หันว่ะ
ทุกความงดงามของมวลดอกไม้พฤกษานานาพันธุ์ ถูกรังสรรค์มาไว้ที่นี่อย่างเหนือจินตนาการ
อันนี้เป็นอุโมงค์ทางเข้าเนาะ ถ้าแบบ ทางเข้าปกติก็คือจะต้องเดินผ่านอุโมงค์นี้เข้ามา แต่เมื่อกี้เราเดินลัดมาตั้งข้าง แล้วก็เดินผ่านอุโมงค์ออกไปดีกว่า แต่คนเยอะมาก เพราะว่า น้ำพุ เต้นระบำเมื่อกี้เพิ่งเสร็จ เขาดูเสร็จเขาก็เลยอัน เดินออกไปกัน
การแสดง Life of Glory ในชื่อชุด ลำนำแห่งพงไพรค่ะ
ลำน้ำแห่งพงไพร
Welcome everyone to Charming Chiang Mai Festival 2024.
น่าจะตรงนี้แหละ
By the Provincial Administrative Organization
ขอยืนรอก่อนนะ
December 2023 to
นี่
January 2024. Starting
นี่
จบไปแล้ว
จบไปแล้วครบสองอย่าง <laughs> ตอนนี้ กำแรกบ่ใจ้ฮู้นะว่ามีนี่อันนะ เออ พอดีว่าพี่สาวเดินเข้ามาก็เลยแบบ เออ ได้ยินว่ามีการแสดงอีก คือแต่เนี้ยเขาแสดงวันละสองรอบ คือทุ่มครึ่งกับ 3 ทุ่มครึ่ง
รังสรรค์ความยิ่งใหญ่โดยท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเสียงปรบมือและไปพบกับสีสันแห่งน้ำพุดนตรีค่ะ
มนต์เสน่ห์ เอกลักษณ์ ความงดงาม สู่จินตนาการอันวิจิตร Wonder Flora Land ทุกความงดงามของมวลดอกไม้
เครื่องบิน
พฤกษานานาพันธุ์ ถูกรังสรรค์มาไว้ที่นี่อย่างเหนือจินตนาการ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงสีสันแห่งน้ำพุดนตรีรังสรรค์ความยิ่งใหญ่โดยท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร
ถึงเวลากลับได้ละ <laughs> เดี๋ยวจะไปซ่อนอย่างกินก่อนกลับกันเนาะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อลังการตอนนี้ไม่มีใครบังแล้ว มันเหมือนอันนะวอลต์ดิสนีย์อะเนาะ ไปเดินทางออกไปหาของกินกันดีกว่าเนาะ ยามดึกก่อนกลับบ้าน มาตั้งแต่2 ทุ่ม ตอนนี้4 ทุ่ม
ร้านคนเดียว ไผ่
ไส้กรอกอีสาน
ออกไปมันเงินบาทไทยน้อยลง บัตรต้อง
มีอยู่ไหม เอาไหม
วี
ไส้กรอกอีสานไหมครับชุดละ50 บาทครับผม
มีอย่างพ้องค่ะ
มีธรรมดาเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากแล้วก็ไก่ค็อกเทลครับพี่
เอารวมกันได้ก่อน
รวมได้ครับรวมหมดเลยเหรอครับ
รวมหมดเลยหนึ่งชุด <laughs> ชุดละ50 บาท เอารวมหมด
หลายๆคนบอกว่าเพลงของครูแอดเป็นเพลงลามก ก็
แต่ว่าพริกนี่จะหมดแล้วนะครับ
วันนี้ละอ่อนนำประกาศมาที่นี่เลย
เอาผักไหม
เพลงของครูแอดไม่ใช่เพลงสอง
ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
จริงๆแล้วเป็นเพลงสองแง่สามเหลี่ยมครับ ยุบ ยุ่ม ยุ่ม ยุบ หลายคน หลายคนก็ทำออก
โอ้ อร่อย
กงดำดำ กงดำดำ กงดำดำ
มันมีก็ครับ อันใหญ่เด็ดๆ ชาชัก ชาชัก กรอบมากซาลาเปา ก็คือซาลาเปาอยู่ได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านเนาะ ตอนนี้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทางอิ่มอกอิ่มใจอิ่มกายไปแล้วเรียบร้อย แม่ได้ซาลาเปาไปฝากป้อละ <laughs> ก็ซื้อซาลาเปาจ๋นปะเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่พามาดูงาน Charming Chiang Mai Flower Festival นะเจ้า ในปี 2566 ข้ามไปปี 2567 ถ้าใครมาบ่ตันดูก็มาดูคลิปก.กวางได้เนาะ ก็อันได้ถ่ายน้ำพุเต้นระบำ แล้วก็มีอะหยังอะ การแสดงพ่นไฟต่างๆ เนาะ ก็ดูมาจนครบเลย ถือว่าครบครัน ของกินพร้อม ตื่นตาตื่นใจเจ้า งานดีๆ แบบนี้ ติดตามมาดูได้ตี้ช่องก.กวางปาแอ่วเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า ก.กวางจะปาไปแอ่วตี้ไหน อย่าลืมติดตามชมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า